ถึงแล้วนะคะ ตำจีบริมคลองกาญจนบุรีท่าม่วง อุ้ยคนเต็มร้านเลย ไปกินค่ะ โอ้คนเยอะ คนเยอะมาก
ใช่มันแล้วแต่คนอ่อยไม่อ่อย ประเคนให้คุณ ก็ไม่ได้อ่อย
กินไหมอ่ะโอ้ยคนเยอะ พี่ย่าเขาเดินไปทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ มาถึงก็ได้กินเลยอร่อยไหมคะพี่
อร่อยมากค่ะ
อ๋อไอ้อย่างนี้เราไม่ได้ทาน
ถ่ายรูปยัง ลืมลูก
ถ่ายไม่ทันเลยพี่ ลุยไปเลย ใครละเต้นกันอยู่นะ
ตำอ่ะ
เต้นกันกลางป่านะเลยท้าเลยเนี่ย
ไปเต้นกันอยู่ที่ไหน
พี่ท้า
ไปแวะเต้นกันกลางออก
ออกมาจากอุทยานนะออกจากอุทยานก็
เออ คนเยอะมาก
เล่นกัน
อ่ะเราต้อง
รอบนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง
ต้องถามน้องยุ้ย
ตำ เหล่าหอยแครงตำกุ้งสด
รอบแรกถามเราถ้วยรอบหลังสามถ้วยยังไม่ได้
เหล่าหอยแครงตำกุ้งสดต้มแซ่บ แล้วก็ ตำไหลบัวปลาร้า
เออ
ห้าอย่างแล้วก็
ต้มแซ่บรอบหลังเรายังไม่ได้นะ
อร่อย นี่ค่ะ
นี่อะไรเอ่ยนี่อะไร
สดตำกุ้งสดไอ้น้ำนี่อย่าทิ้งนะ
ตำหมูสดใส่ปลาร้าเหรอ
ใส่ อร่อย
อร่อยปะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อร่อยพี่ ได้ ตักกินก่อน
อย่างที่ยังไม่ได้ไปค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นไก่ย่าง
ไก่ไม่ถ่ายไก่ถ่ายแล้ว
อร่อย อร่อยตะโกนเลยอร่อย
เอาแล้วนะอันที่แซ่บต้มแซ่บถ้วยที่สอง
เอา ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเหรอคะพี่นี่โอ้ยน่ากิน
แล้วอะไรอีกแล้วตำไหลบัวใช่ไหม
ตำไหลบัวแล้วก็เหล่าหอยแครงค่ะ
โอเคก็ครบนะ
ค่ะ
เอาสามถ้วยใส่ต้มแซ่บได้เลยค่ะ
พี่อิ่มไปแล้วมาก่อนเราอิ่มไปแล้วของหวานแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
ของหวานแล้วนะคะ
อิ่มแบบตะโกนค่ะ
เหลาหอยแครง
เหล่าคืออะไร
นี่เหล่าหอยแครง
ไม่รู้ยำ เหล่าคือยำเหรอ
อ่ะชิม เหล่าหอยแครงค่ะเอาไหมคะสนใจไหมคะ
ใจค่ะ
สนใจหอยแครง
แล้วเดี๋ยวตักแล้วเดี๋ยวก็ยื่นตรงนู้นมั่ง
อ่ะ ขอยืม
อ่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้ไอ้นี่อะไรบัว
ตำไหลบัวไหลบัวล้วนๆเลย ไหลบัวล้วนๆเลยนะเนี่ย วันนี้เราจะดวลไก่ย่าง พี่แมวจำไม่ได้เหรอพี่แมว
อ๋อเออใช่ข้าวโพดไข่เค็มใช่ไหม
พี่แมวบอกว่าเขาบอกไก่เค็มปูอะไรของพี่แมวอ่ะ
ไข่เค็ม โอเค ข้าวโพดไข่เค็ม
ครบแล้วนะ
ครบค่ะ อร่อย อร่อยต้องมาซ้ำนะเนี่ย <laughs> แล้วทำไมในรีวิวบอกว่าไม่อร่อย <laughs> อ่านผิดรีวิว
ลูกก็บอกแม่บอกเขาเลยว่าเดี๋ยวทำวัดเย็นนะสวดให้สามรอบเลย
ค่ะมีของหวานด้วยรวมมิตรต้องกินต่อกะทิ อร่อยค่ะ4 คนถ้วยนะคะ คนละช้อน วันนี้เรากินไก่ไป35 บาท
สองจานแล้วตลาดข้าวมา อ๋อจานละ12 จานเหรอ
ใครกินวะกูเนี่ยเลย <laughs> หนูกินกี่ไม้อะหนูจำไม่ได้อะ โอ๊ยถ่ายไม่ทัน ขอถ่ายหน่อยนะคะ เออนี่มีแผนกตำด้วย โอ้ อืม ตำจีบได้มากินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยตำจีบ กินไก่ย่างไปประมาณ10ไม้ นี่ อุ๊ยไก่ไม้ใหญ่มากเลยอันเนี้ย10หนูกินไป10ไม้อะได้อะ
มีไม้เล็กไม้ใหญ่อ่ะ
หนูกินไป10ไม้
โอ้
<laughs> หนูจะกินอีกแต่หนูเกรงใจพี่ๆเขา
เออเฮ้ยไม่ต้องไปเกรงใจกินเข้าไป
อร่อยอะมันอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ อืม อันนี้แผนก อันนี้แผนกลาบ
ไม่ครัวยิ้มหน่อยค่ะ
แม่ครัวยิ้มหน่อยค่ะ
ปากไม่มีปากไม่แดงเดี๋ยวกับข้าวไม่อร่อย
<laughs> ออกได้เลย <laughs> อิ่มแล้วกลับบ้านได้นะคะ
กลับบ้านนะ
ค่ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน <laughs> อิ่มแล้วกลับบ้านได้ไปค่ะ
นี่เราแยกกันเลยเนาะ
นะสวัสดีค่ะ นี่ไงตำจีบริมคลอง 093-328-2295 หยุดทุกวันจันทร์นะจ๊ะ นี่วิ่งผ่านประจำเลยแต่ไม่รู้ว่าส้มตำอร่อย ไปแล้วนะ ขายอะไรวะ <laughs>